เรียบร้อยมาหนึ่ง อืม อันนี้ได้ไหมฮะ อันนี้สละแล้วฮะสละมาแล้ว มาแล้ว ขอที่ตักหน่อยครับ มาแล้ว สละมาแล้วฮะแต่ไม่ได้แต้มแน่เลยวะอ๋อชิบ อ่า
มันต้องโล อ่ะปล่อย
อ่า ชึบ เออ
นะ จังหวะดีๆก่อน
โอเค
แต่ว่าเขาบอกว่าเอาไว้ก่อน